The Fall The House of Usher บ้านปีศาจฉายในปี สองพันยี่สิบสาม เป็นทีวีซีรีส์จาก Netflix ครับ ก็เป็นซีรีส์แนวระทึกขวัญสยองขวัญบรรยากาศแบบโกธิก สร้างสรรค์โดยไมค์ เฟเนแกน ขาประจำซีรีส์แนวระทึกขวัญที่สร้างงานให้เรานั้นได้รับชมกันทาง Netflix ทุกปีเลยนะครับซีรีส์เนี่ยติดตามครอบครัวมหาเศรษฐี ผู้นำในแวดวงธุรกิจยา ที่ต้องมาพบกับชะตากรรมอันเลวร้ายที่ไม่สามารถอธิบายได้ กับการสูญเสียสมาชิกของครอบครัวไปทีละคนแบบสยดสยองครับ ซีรีส์เปิดเรื่องด้วยฉากงานศพของครอบครัวอัชเชอร์ เจ้าของธุรกิจยาแก้ปวดที่ทำจากฝิ่นมูลค่าหลายพันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเลยนะครับ ซึ่งต่อมาบรรดาลูกทั้งหกคนที่เกิดขึ้นกับภรรยาทั้งห้าคนของโรเดริกอัชเชอร์ ก็ค่อยๆทยอยตายจากไปทั้งหมดหกคนเพียงแค่สองสัปดาห์เองครับ ซึ่งก็เป็นการตายแบบผิดธรรมชาติทั้งสิ้นเลยนะครับ ในขณะเดียวกันโรเดริกอัชเชอร์ก็ถูกรัฐบาลฟ้องร้องว่ายาของพวกเขาเนี่ยมีผลข้างเคียงร้ายแรงต่อผู้คนและสังคมจนทำให้ใครหลายคนนั้นเสียชีวิตครับ จนทำให้อัยการดูปองนำเรื่องขึ้นต่อศาลเพื่อดำเนินคดีต่อโรเดริกอัชเชอร์ ซึ่งในวันนั้นนะฮะเขาเองก็ได้วางระเบิดตูมใหญ่เอาไว้ให้กับครอบครัวของอัชเชอร์ก็คือมีผู้คนจากวงในในสมาชิกของครอบครัวเนี่ยเป็นคนให้ข่าวกับเขานะฮะแล้วก็แลกกับการกันตัวเป็นพยานครับจนสถานการณ์ในบ้านของอัชเชอร์นั้นเลวร้ายลงไปอีกนะครับ บรรดาพี่น้องเนี่ยต่างก็โทษกันไปมาว่าใครคือสายข่าว ซ้ำร้ายเนี่ยโรเดริกเองก็ได้ประกาศบอกกับทุกคนในครอบครัวว่าถ้าใครนั้นหาสายข่าวคนนั้นได้จะได้เงินไป ห้าสิบ ล้านเหรียญดอลลาร์ครับ นั่นก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้สมาชิกในครอบครัวเสียชีวิตไปทีละคนก็เป็นได้นะครับ หลังจากหายนะของตระกูลที่ลูกของเขาเนี่ยเสียชีวิตไปหมดแล้วโรเดริกนะฮะก็ได้เชิญอัยการดูปองมาหาในบ้านร้างที่เขาเคยเติบโตในวัยเด็ก และก็เริ่มเล่าเรื่องราวหรือคำสารภาพว่าลูกๆของพวกเขาเนี่ยล้วนตายเพราะฝีมือของเขาเองครับ เขายอมรับสารภาพทั้งหมดนะฮะแต่ก่อนอื่นก็ต้องค่อยๆเล่าเรื่องราวชีวิตในวัยเด็กในวันที่แม่เสียชีวิตให้กับอัยการฟังครับ โรเดริกนะฮะและแมนดารินน้องสาวเนี่ยได้ทำการฝังศพแม่ของพวกเขาเอาไว้เองที่สวนบ้านนะฮะแต่ในค่ำคืนนั้นก็ฝนตกหนักแม่ของพวกเขาก็ได้ฟื้นขึ้นมาจากความตายและก็ไปฆ่าเจ้าของบริษัทยาที่คิดว่าน่าจะเป็นพ่อของพวกเขาด้วยครับ จากนั้นก็เริ่มเล่าการเสียชีวิตของทุกคนไปทีละคนนะฮะ เริ่มจากแพรรี่ลูกชายคนหนึ่งนะครับที่ต้องการจะพิสูจน์ให้ครอบครัวเห็นว่าธุรกิจบันเทิงของเขาเนี่ยสามารถทำเงินไปถึงหนึ่งล้านได้ครับและก็โชคร้ายนะฮะในการจัดงานที่โรงงานเก่าแห่งหนึ่งของครอบครัวเขาและผู้คนหลายสิบคนก็เสียชีวิตจากน้ำกรดที่เขาคิดว่านั่นคือน้ำเปล่าที่เปิดตอนงานเลี้ยงเข้าถึงจุดสุดเหวี่ยงครับ คนที่สองก็คือคาเมล ลูกสาวที่ทำหน้าที่ดูแลภาพลักษณ์ของครอบครัวนะครับ เสียชีวิตจากลิงทดลองเกี่ยวกับระบบหัวใจที่สมาชิกของคนในครอบครัวเนี่ยทำการทดลองอย่างโหดเหี้ยมครับ คนที่สามก็คือลีโอ ลูกชายที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเกมนะฮะ เขาเริ่มประสาทหลอนหลังจากมีการเสพยาเกินขนาด ถูกแมวดำของแฟนหนุ่มเนี่ยจู่โจมบ่อยครั้ง เขาอาฆาตแมวตัวนั้นมากนะฮะ ทำการรื้อบ้าน และท้ายที่สุดเขาก็ตกไปจากระเบียงของบ้าน เพราะเห็นว่ามีแมวอยู่บนระเบียงครับ คนที่สี่ที่เสียชีวิตของบ้านนะฮะก็คือวิกตอเรียน ลูกสาวคนหนึ่งซึ่งถูกพ่อของเขาก็คือโรเดริกเนี่ยกดดันอย่างหนักในการทดลองเทคโนโลยีหัวใจ เธอจึงตัดสินใจทดสอบกับผู้ป่วยที่เป็นคนจริงๆครับ แต่เธอนะฮะกลับมีปากเสียงกับแพทย์สาวที่เป็นแฟนของเธอฮะจนเธอเนี่ยได้พลั้งมือฆ่าแฟนสาวเสียชีวิต แล้วเธอเองก็ทำอัตวินิบาตกรรมตามแฟนสาวไปด้วยครับ คนที่ห้าก็คือเทมาแลนลูกสาวคนหนึ่งนะฮะทำธุรกิจเกี่ยวกับเคเบิลทีวีและธุรกิจความงามครับมีอาการประสาทหลอนและมักจะเห็นสามีของเธอน่ะอยู่กับหญิงสาวคนหนึ่งอยู่เสมอนะฮะและในวันเปิดตัวเคเบิลทีวีของเธอเธอก็มีอาการประสาทหลอนอย่างรุนแรงและเมื่อกลับไปที่บ้านเธอก็อาละวาดทำลายกระจกจนทำให้เธอนั้นเสียชีวิตด้วยครับ คนที่หกก็คือเฟเดริกนะฮะลูกชายคนโตคนที่เป็นความหวังของครอบครัวและเชื่อว่าตัวเองนั้นนะฮะจะขยับขึ้นมาเป็น ซี อี โอ ของบริษัทยาอันใหญ่โตได้ครับเขามีความเครียดสะสมเนื่องจากภรรยาของเขาเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสในงานปาร์ตี้ของน้องชายนะฮะเขาก็ไม่ไว้ใจภรรยาของเขาด้วยครับแต่เนื่องจากพ่อใช้ให้ไปทำลายโรงงานนั้นนะฮะเขาก็พบกับหญิงสาวปริศนาคนนั้นและก็ได้เสียชีวิตอย่างโหดเหี้ยมภายในโรงงานนั้นด้วยครับ และนั่นก็คือเรื่องราวการเสียชีวิตของบรรดาลูกๆของโรเดริก อัชเชอร์ที่เขาเล่าให้อัยการฟังนะครับแต่มันก็ไม่ใช่แค่นั้นนะฮะ เขาเล่าให้ฟังว่าจุดเริ่มต้นของการพังทลายของครอบครัวนั้นมันเริ่มจากความทะเยอทะยานของเขาเองในการก้าวขึ้นมาเป็นใหญ่ในบริษัทยาและเขานะฮะมีวิธีการสกปรกจนก้าวเข้ามาเป็น ซี อี โอ ใหญ่ของบริษัทยาได้อย่างไรเขาก็เล่าให้กับอัยการได้ฟังด้วยนะครับ แต่จุดเปลี่ยนสำคัญที่สุดก็คือในวันสิ้นปีปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ที่เขาและน้องสาวเนี่ยได้ร่วมกันกระทำการอันโหดเหี้ยมต่อ ซี อี โอ บริษัทยานะครับและในคืนนั้นทั้งสองคนเนี่ยก็ได้เข้าไปในไนท์คลับแห่งหนึ่งได้พบกับหญิงสาวบาร์เทนเดอร์ปริศนาที่ได้ให้สัญญากับทั้งสองคนพี่น้องว่าหากรับปากแล้วทั้งสองคนพี่น้องเนี่ยจะกลายเป็นมหาเศรษฐีมีทุกอย่างในชีวิตมีเงินกองล้นบ้านนะฮะบรรดาลูกๆของพวกเขานั้นจะสะดวกสบายไม่ลำบากแต่ถ้ารับปากแล้วนะครับมันมีราคาที่ต้องจ่ายมหาศาลไม่แพ้กันนะครับและหญิงสาวผู้เป็นปริศนาคนนี้จะมาเอาคืนในภายหลังกับโรเดริกและแมดเดลีนครับและตระกูลอัชเชอร์ทุกคนด้วยนะฮะซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันเป็นการเล่าเรื่องสลับกันไปมาของโรเดริกให้อัยการฟังครับ นอกจากนี้นะฮะในซีรีส์ก็ยังมีรายละเอียดปลีกย่อยอีกมากมายนะครับยังแสดงให้เห็นพฤติกรรมของตัวละครแต่ละคนนะฮะโดยเฉพาะพฤติกรรมของแมดเดลีนน้องสาวของโรดเดริกเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่ามีความสำคัญกับชะตากรรมของชีวิตของทุกคนในบ้านหลังนี้ด้วยนะครับ ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงต่อไปนะฮะก็ขอให้ทุกท่านนั้นไปติดตามรับชมซีรีส์ The Fall of the House of Usher จาก Netflix ต่อเอาเองได้เลยนะครับ The Fall of the House of Usher ก็คือหนึ่งในผลงานอันยอดเยี่ยมของไมค์ เฟเนแกนในการเล่าเรื่องราวที่สลับซับซ้อนเหตุการณ์ยิบย่อยจำนวนมหาศาลที่ถูกนำมาร้อยเรียงเข้าด้วยกันทำให้ผู้คนนั้นไม่งงเลยนะครับ และด้วยความเป็นเอกลักษณ์ในการดำเนินเรื่องที่ค่อนข้างเรียบและเชื่องช้าแต่นั่นมันก็คือวิธีการที่ทำให้คนดูเนี่ยค่อยๆเก็บรายละเอียดสิ่งละอันพันละน้อยที่ผู้กำกับต้องการจะบรรจงใส่ไว้ในซีรีส์ที่มีความยาวถึงแปดตอนได้อย่างชาญฉลาดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครที่แวบไปแวบมานะฮะผีที่โผล่ไปโผล่มาวัสดุสิ่งของหรืออะไรก็ตามที่มันโผล่เข้ามาในฉากนะครับมันก็ล้วนแต่มีความหมายและส่งผลต่อเรื่องในซีรีส์แทบทั้งสิ้นเลยครับเรียกได้ว่านะฮะเราไม่อาจละสายตาจากจุดไหนของซีรีส์ไปได้เลย และเขาเนี่ยก็มีความเชี่ยวชาญมากนะฮะในการใส่บรรยากาศของความสยองขวัญแบบเยียบเย็นตามสไตล์ของโกธิกครับที่เน้นบรรยากาศความลึกลับของบ้านเอาไว้อย่างเก่งกาจโดยเฉพาะในฉากที่โรดริกนั้นนั่งคุยกับอัยการในบ้านแล้วก็เล่าเรื่องราวการเสียชีวิตของลูกของเขาทุกคนไปทีละคนนั้นแหละนะครับ นั่นนะฮะมันมีอะไรแบบเฉพาะตัวของหนังแบบสยองขวัญโกธิกที่สอดแทรกเข้ามาในระหว่างการเล่าเรื่องได้ดีมากๆเลยนะครับ และแม้ว่าผีเนี่ยจะไม่ได้น่ากลัวอะไรเลยแต่ก็มาแต่ละทีเนี่ยนะฮะก็เล่นเอาหลอนไม่น้อยเชื่อเถอะนะครับว่าความอัจฉริยะในการเล่าเรื่องในเรื่องนี้นะฮะเป็นรองเพียงแค่ The Haunting of Hill House ที่เขาได้สร้างเอาไว้ก่อนหน้านี้เพียงแค่นั้นแหละนะครับ ซีรีส์มีตอนทั้งหมด แปด ตอนนะฮะ มีจุดพีคในแต่ละตอนก็คือการเสียชีวิตอย่างโหดเหี้ยมของลูกๆแต่ละคนของอัชเชอร์ครับ แต่ละตอนนะฮะก็มีจุดยึดโยงเพื่อกลืนทุกตอนนั้นให้กลายเป็นเนื้อเดียวกันนะฮะ ก็คือทำให้ทุกคนนั้นดูแล้วก็อยากดูต่อไปอีกเรื่อยๆเลยนะครับ ซีรีส์มีการตัดสลับช่วงเวลาหลายเวลานะฮะ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันโดยไม่เรียงลำดับเวลาครับ ทั้งตอนรอดเดริกนะฮะยังเป็นเด็กช่วงเริ่มทำงานช่วงชรานะฮะ และก็ถูกประสานด้วยกันจากการเสียชีวิตของลูกๆทีละคน โดยมีจุดศูนย์กลางในการเล่าเรื่องอยู่ที่บ้านร้าง ในสมัยที่เขาอาศัยอยู่ในช่วงวัยเด็กนะครับ ที่รอดเดริกนั่งคุยกับอัยการดูปองนั่นแหละนะครับ ซึ่งเมื่อเราดูไปแล้วนะฮะก็จะตั้งคำถามว่าผู้หญิงปริศนาที่เป็นบาร์เทนเดอร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นั้นน่ะมีความสำคัญอะไรกับผู้คนของทุกคนในอัชเชอร์เลยนะครับเพราะทุกคนตายนะฮะทุกคนนั้นจะต้องมีเธอเข้ามาเกี่ยวข้องเสมอเธอคือใครเธอคือเวรกรรมเธอคือยมทูตหรือเธอคือปีศาจกันแน่นะฮะจุดนี้แหละที่เป็นการกระตุ้นความสงสัยให้คนดูได้สงสัยใคร่รู้เป็นอย่างมากครับ แต่ในแต่ละตอนนะฮะจะค่อยๆเผยความลับที่เกี่ยวข้องกับผู้หญิงคนนี้ในความทรงจำของแต่ละคนนะครับและก็น้องสาวของอัชเชอร์ด้วยครับ ที่เป็นปริศนาชวนสงสัยจนตอนสุดท้ายเนี่ยเราก็มั่นใจได้ว่าเธอเนี่ยน่าจะเป็นคนที่เราคิดเอาไว้นั่นแหละนะครับ และจนเมื่อเราดูจบแล้วนะครับเราก็จะรู้ว่าเพราะอะไรครอบครัวอัชเชอร์ถึงต้องมาเจอเรื่องสยองขวัญแบบนี้นะครับนั่นก็เป็นเพราะการบ่งบอกว่าทุกการกระทำของคนเราเนี่ยมันมีผลของมันเสมอนะครับทุกสิ่งที่ได้มาอย่างง่ายดายเนี่ยมันมีราคาที่ต้องจ่ายเสมอและครอบครัวอัชเชอร์เองก็หนีไม่พ้นการจ่ายนี้นะครับแล้วก็เป็นการจ่ายที่ราคาแพงมากๆเลยนะครับ นักแสดงทุกคนในเรื่องนั้นเล่นได้ดีมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะคาร่ากูจิโน่ที่มารับบทเป็นสาวปริศนาที่ถูกเปลี่ยนตัวตนของเธอไปแต่ละตอนนะฮะในเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นการแสดงขั้นสุดของเธอครับสมแล้วนะฮะที่เธอน่ะเป็นนักแสดงหญิงคู่บุญของไมค์ เฟนแกนอย่างแท้จริงที่ทำงานร่วมกันมาตั้งแต่ Gerald's Game ในปี สองพันสิบเจ็ด ทาง Netflix นะครับเธอเนี่ยเอาเรื่องนี้แบบยูมัดแบบสุดๆเลยนะครับ ส่วนบรูซ กรีนวูดที่มาแบกเรื่องด้วยบทของโรดเดริกนะฮะทำหน้าที่ได้ดีมากๆเลยนะครับแสดงท่าทางอารมณ์สีหน้าแววตาที่สมบูรณ์แบบสุดๆเลยนะครับสมแล้วนะฮะที่เขาเป็นจุดศูนย์กลางของเรื่องอย่างแท้จริงนะครับและเขาเนี่ยก็เป็นนักแสดงคู่บุญที่ทำงานร่วมกันมากับไมค์ เฟนแกนนะฮะตั้งแต่เรื่อง Gerald's Game ในปี สองพันสิบเจ็ด เหมือนกับคาร่ากูจิโน่ด้วยนะครับ ในด้านการใช้สัญลักษณ์ก็ถือว่าดีเยี่ยมนะฮะโดยเฉพาะการใช้บ้านในวัยเด็กที่แทบจะพังทลายและเป็นสัญลักษณ์ของครอบครัวอัชเชอร์ในขณะที่เรื่องราวดำเนินไปนะฮะระหว่างการสนทนาของอัยการรัฐกับโรดเดริกเนี่ยนะครับอัยการจะรู้สึกไม่สบายใจมากขึ้นจากเหตุการณ์ประหลาดภายในบ้านนะฮะแล้วเมื่อมีการเล่าถึงการเสียชีวิตของลูกโรดเดริกทีละคนก็จะเพิ่มความรู้สึกถึงหายนะที่กำลังจะเกิดขึ้นครับและสุดท้ายนะฮะด้วยการเสียชีวิตของแมดเดลีนน้องสาวของโรดเดริกเนี่ยนะครับมันก็คือจุดสูงสุดของบ้านหลังนี้และก็ถือว่าเป็นจุดอวสานของครอบครัวอัชเชอร์ด้วยนะครับ The Fall of the House of Usher ไมค์ เฟเนแกนก็เล่าเรื่องโดยการถอยออกจากเรื่องราวทางศาสนาออกไปไม่น้อยเลยนะครับ ซึ่งต่างจากซีรีส์หลายเรื่องของเขานะฮะที่เคยฝากผลงานเอาไว้ใน Netflix ครับ ครั้งนี้นะฮะก็เป็นการนำเสนอถึงการคารวะเอ็ดการ์ อลันโพนะครับกวีและนักเขียนชื่อดังนะครับที่ชอบสร้างสรรค์งานสยองขวัญแนวโกธิกชั้นครูชาวอเมริกัน ซึ่งตัวของไมค์ เฟเนแกนนะครับก็มีการนำอนุภาคหลายอย่างทั้งเหตุการณ์นะฮะทั้งบทกวีจากงานเขียนของโพมาดัดแปลงกับซีรีส์ด้วยเช่นกันครับ อย่างในเรื่อง The Masque of the Red Death ที่เป็นเรื่องเล่าของเจ้าชายยุคกลางผู้ที่มีนิสัยเสเพลปิดตายปราสาทจัดงานเลี้ยงจนตัวเองเสียชีวิตครับซึ่งถูกดัดแปลงมาเป็นงานเลี้ยงในคืนปีใหม่ที่ ซี อี โอ บริษัทยาถูกปิดตายในห้องใต้ดินโดยสองพี่น้องอัชเชอร์นะฮะ หรือแม้แต่การนำเรื่อง The Raven ที่ถือว่าเป็นงานเขียนอันเลื่องชื่อของโพเนี่ยมาใช้ในเรื่องด้วยนะครับโดยเฉพาะการใช้อีกาที่เป็นสัญลักษณ์ของความตายที่มาใช้ได้ตลอดทั้งเรื่องเลยนะครับ แต่โครงเรื่องหลักก็คือการนำงานเขียนเรื่อง The Fall of the House of Usher มาใช้โดยการเป็นฉากสนทนาระหว่างอัยการของรัฐกับอัชเชอร์ในบ้านร้างใกล้พังเล่าเรื่องราวโศกนาฏกรรมครอบครัวอัชเชอร์นะฮะซึ่งใน The Fall of the House of Usher ของโพเนี่ยก็มีเรื่องราวประมาณนี้ครับ The Fall of the House of Usher หรือการล่มสลายของบ้านอัชเชอร์ก็เป็นนิทานโกธิกที่เขียนโดยเอ็ดการ์ อลันโพเรื่องราวของผู้บรรยายนะฮะที่ไปเยี่ยมชมคฤหาสน์ที่ผุพังสมัยเพื่อนยังเป็นเด็กของเขาก็คือโรดริกอัชเชอร์ครับ เมื่อการเล่าเรื่องดำเนินต่อไปนะฮะก็เห็นได้ว่าครอบครัวอัชเชอร์เนี่ยต้องทนทุกข์ทรมานจากคำสาปที่กระทบต่อความเป็นอยู่ที่มีทั้งทางร่างกายและจิตใจของอัชเชอร์และตัวผู้บรรยายของเรื่องด้วยครับ โรดริกนะฮะก็เป็นทายาทคนสุดท้ายของตระกูลอัชเชอร์เป็นคนที่อ่อนไหวและวิตกกังวลอย่างมากครับเขาเปิดเผยให้ผู้บรรยายฟังว่าแมดดาลินน้องสาวฝาแฝดของเขาเนี่ยป่วยเป็นโรคลึกลับและใกล้จะเสียชีวิตผู้บรรยายพยายามปลอบใจโรดริกในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ครับ แต่เมื่อเวลาผ่านไปบรรยากาศภายในคฤหาสน์นั้นก็น่าขนลุกมากขึ้นเรื่อยๆเสียงหรือความรู้สึกที่มันแปลกประหลาดค่อยๆแทรกซึมในอากาศของบ้านทุกอนูนะครับเพิ่มความรู้สึกท่วมท้นและหายนะที่กำลังจะเกิดขึ้นผู้บรรยายก็ค้นพบว่าโรเดริกเนี่ยเชื่อว่าบ้านหลังนี้มีชีวิตอยู่และมันก็เก็บความลับอันดำมืดที่กำลังจะถูกเปิดเผยในไม่ช้าครับ ในที่สุดนะฮะแมดดาลีนเนี่ยก็เสียชีวิตโรเดริกยืนการที่จะเก็บศพของเธอไว้ที่ห้องนิรภัยของบ้านนะฮะผู้บรรยายก็รู้สึกไม่สบายใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงหน้าเขามากยิ่งขึ้นนะครับ คืนหนึ่งนะฮะพายุได้โหมกระหน่ำเข้ามาผู้บรรยายพยายามพูดเรื่องอื่นให้โรเดริกฟังเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจและความโศกเศร้าของน้องสาวที่จากไปครับในขณะนั้นนะฮะทั้งคู่ก็ได้ยินเสียงแปลกๆเล็ดลอดออกมาจากบ้านอยู่ตลอดเวลานะครับ ทันใดนั้นนะครับแมดดาลินก็ปรากฏตัวขึ้นเลือดนั้นโชกตัวเลยนะครับและก็จู่โจมโรเดริกผู้พี่นะครับผู้บรรยายพยายามเข้าช่วยแต่ไม่สำเร็จพี่น้องนะฮะก็ล้มตายคาพื้นด้วยกันในขณะที่ผู้บรรยายเนี่ยนะฮะสามารถหนีออกจากคฤหาสน์ที่พังทลายได้นะฮะเขามองมันนะครับย้อนกลับไปแล้วก็เห็นคฤหาสน์ของอัชเชอร์เนี่ยแตกเป็นเสี่ยงๆนะครับและค่อยๆจมลงบนผืนน้ำที่มืดล้อมรอบในบ้านหลังนั้นครับ ผู้บรรยายได้เห็นถึงความบ้าคลั่งพลังแห่งจิตใต้สำนึกแห่งการสูญเสียและการเสื่อมสลายของทั้งบุคคลนะฮะและก็สิ่งแวดล้อมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ของตระกูลอัชเชอร์ครับ ดังนั้นนะฮะทำให้ไมค์ เฟเนแกนเนี่ยก็ได้นำบรรยากาศในการบรรยายในเรื่อง The Fall of the House of Usher มาใช้เป็นกระดูกสันหลังหลักของเรื่องนะครับ ดัดแปลงตอนจบนิดหน่อยนะฮะให้แมดดาลินเนี่ยเสียชีวิตจากน้ำมือของโรเดริกเองตกแต่งศพให้เป็นดั่งราชินีอียิปต์นั่นเองครับ ซีรีส์อาจจะมีข้อบกพร่องอยู่ตรงที่เป็นการดำเนินเรื่องที่ค่อนข้างช้าครับและด้วยเนื้อหาอันหนักหน่วงนะฮะทำให้เรารู้สึกว่าไม่สามารถดูแบบติดต่อไปได้แบบรวดเดียวจบนะฮะเพราะมันซึมได้ยากครับและก็ย่อยยากไอการเข้าถึงเนื้อหาของเรื่องนั้นก็ต้องใช้เวลาตกผลึกพอสมควรครับ ตลอดทั้งเรื่องนะฮะเน้นไปด้วยบทสนทนาที่มันยืดยาวเป็นหลักทำให้คนที่ไม่แข็งแรงในด้านภาษาอังกฤษเวลาดูซีรีส์ในฉบับของ Soundtrack แล้วเนี่ยก็จะปวดตามากนะครับและก็อ่านข้ามความสำคัญของเนื้อเรื่องไปได้นะครับโชคดีที่ทาง Netflix เนี่ยเขาได้ทำเสียงพากย์ไทยมาให้เราได้ดูด้วยนะครับแต่ก็อาจจะมีการขาดตกบกพร่องในการแปลเนื้อความโดยการนำบทกวีของโพเนี่ยมาใช้ด้วยนะครับแต่ถ้าดูเป็นภาคเป็นภาษาไทยเนี่ยเราก็จะรู้สึกชอบมากเพราะทีมของ Netflix เนี่ยนะฮะเขาใส่แบบไม่ยั้งนะครับทั้งคำหยาบคำด่าเขามาเต็มที่แบบสะใจเลยครับ และก็เป็นที่น่าเสียดายมากๆนะครับว่า The Fall of the House of Usher เนี่ยจะเป็นซีรีส์ชิ้นสุดท้ายที่ไมค์ เฟเนแกนเนี่ยได้ฝากเอาไว้กับทาง Netflix แล้วแหละนะครับ เพราะเขาเนี่ยได้ทำสัญญาไว้เพียงแค่นี้และต่อไปนะฮะก็จะมีผลงานกับทาง Prime Video แทนนะครับ และก็ถือว่าเป็นงานที่ทิ้งทวนกับการฝากฝีมือการเล่าเรื่องอันสุดแสนจะอัจฉริยะที่ทรงคุณค่าเป็นอย่างมากนะครับ ก็นับเป็นซีรีส์แนวลึกลับสยองขวัญที่งดงามอย่างยิ่งภาพสวยบรรยากาศดีความเย็นยะเยียบตามแบบฉบับของโกธิกนั้นมาเต็มเลยนะครับ และส่วนตัวเองก็ขอบอกว่างานภายใต้การสร้างสรรค์ของไมค์ เฟเนแกนนะครับไม่ว่าเรื่องไหนก็ตามที่มีมานะฮะและโดยเฉพาะใน The Fall of the House of Usher ก็คือเครื่องการันตีว่าเขาคือผู้กำกับอัจฉริยะตามที่สตีเฟนคิงเจ้าพ่องานเขียนนิยายสยองขวัญที่โด่งดังที่สุดในโลกได้เคยกล่าวชมเขาเอาไว้สมัยที่ในเรื่อง The Haunting of Hill House เข้าฉายอย่างแท้จริงเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการปิดฉากไมค์ เฟเนแกนกับทาง Netflix ได้สวยงามมากๆและตราตรึงใจมากเลยครับ ดังนั้นนะฮะทางช่อง Super Review Channel จึงขอให้คะแนนความชอบ The Fall of the House of Usher หรือบ้านปีศาจเอาไว้ที่ เก้า เต็ม สิบ คะแนนครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับก่อนจะจากกันไปนะฮะก็ขอให้ทุกท่านช่วยกันกดติดตามช่องเพื่อเป็นขวัญกำลังใจที่ดีสำหรับเราด้วยนะครับ และถ้าใครนะฮะต้องการจะสนับสนุนช่องของเราโดยตรงนะครับก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณแล้วก็เลือกจำนวนเงินในการสนับสนุนของแต่ละท่านตามความเหมาะสมได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ